อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ Welcome to English class. I'm Slimin. Today we are going to study Unit 5 Lesson 2 วันนี้นะครับเราอยู่ที่ Lesson ที่ 2 นะครับ หน้า 93 ถึง 95 นะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนนะครับของ Unit ที่ 1 กันก่อนนะครับ Unit ที่ 1 เนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับสีนะครับ colors นะครับ เรามาตอบพร้อมๆกันนะครับสีที่เห็นนะครับ สีเหลืองครับภาษาอังกฤษคืออะไรครับนักเรียน สีเหลืองก็คือ yellow นะครับ yellow นะครับ สีเหลือง ต่อไป สีแดง ภาษาอังกฤษคืออะไรครับนักเรียน สีแดงคือ ขึ้นต้นด้วยตัว R ครับ ตัว R red red ต่อไป สีชมพูนะครับ ภาษาอังกฤษคือ ขึ้นต้นด้วยตัว P ครับนักเรียน P pink pink ตัว K ออกเสียงตัวท้ายนะครับ final sound นะครับ pink ต่อไปนะครับ สีเขียวนะครับ สีเขียวภาษาอังกฤษคืออะไรครับนักเรียน สีเขียวคือ green green ต่อไปสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินคือ B B blue blue ต่อไปนะครับ สีม่วงนะครับ สีม่วงคือ purple purple นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ สีส้มนะครับ สีส้มคือ O O orange orange นะครับนี่คือสีนะครับ7สีนะครับที่เราเรียนเมื่อlesson ที่1นะครับคาบที่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ วันนี้เนี่ยหน้า 93 นะครับ จะมีซาวนะครับให้นักเรียนฟังนะครับ แล้วก็นักเรียนพูดตามนะครับ listen and say listen and say นะครับภาพที่นักเรียนที่เขาให้มานะครับ ก็คือเป็นเด็กผู้ชายนะครับกำลังทำอะไรครับนักเรียนกำลังเล่นว่าวอยู่นะครับว่าวภาษาอังกฤษคือ kite a kite นะครับต่อไปทีนี้มาฟังซาวดูนะครับ
Track 22. Study more.
Number 1. Listen and say.
What color is that?
It's blue.
What color is this?
It's green.
นะครับ อันนี้นะครับครูจะแบ่งเป็นช็อตๆนะครับมาดูช็อตที่1นะครับ คำถามแรกนะครับผู้ชายถามนะครับ What color is that? What color is that? นะครับ พร้อมกับเอา มือนะครับชี้ไปที่ อะไรครับนักเรียนไปที่ว่าวนะครับที่เด็ก ผู้ชายคนนี้กำลังเล่นอยู่นะครับ เขาถาม what color is that นะครับก็คือหมายถึงว่าวนั่นเองนะครับว่าวเนี่ยอยู่ไกลจากตัวของเขานะครับเขาก็เลย ใช้คำว่า that นะครับ what color is that นะครับถามสิ่งที่อยู่ไกลนะครับถามสิ่งที่อยู่ไกลจากตัวนะครับ นั่นสีอะไรนะครับเด็กผู้หญิงก็ตอบว่า it's blue it's blue สีน้ำเงินนะครับ ต่อไปฝั่งผู้ชายนะครับก็ถามบ้างถามต่ออีกนะครับว่า what color is this? What color is this? นะครับนี่สีอะไรนะครับ ก็คือพร้อมกับเอามือชี้ไปที่ว่าวนะครับที่อยู่ในมือนะครับเห็นไหมครับว่าวที่อยู่ในมือนะครับอยู่ใกล้ตัวนะครับเขาถามนะครับโดยใช้คำว่า this นะครับ What color is this? นี่คือสีอะไรนะครับ เด็กผู้หญิงก็ตอบว่า it's green it's green ต่อไปนะครับ หน้า 94 นะครับ 94 ก็คือให้ดูสีข้างบนนะครับบนกระดานเนี่ยบนกระดานนะครับ
What's your favorite color? Is it orange?
No, it isn't. Is it purple? Yes, it is.
มาดูอีกรอบนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำถามนะครับสองแบบด้วยกันนะครับ คือ WH question กับ yes no question นะครับ คำถามแบบที่หนึ่งนะครับเขาถาม What's your favorite color? What's your favorite color? คุณชอบสีอะไรนะครับ ถามสีที่ชอบนะครับ พออันนี้เป็นการถามแบบกว้างนะครับ คุณชอบสีอะไรนะครับ พอถามแบบนี้เสร็จนะครับ อีกคนหนึ่งยังไม่ทันจะตอบนะครับ ก็ ถามเจาะจงอีกทีหนึ่งนะครับ ถามเจาะจงว่า Is it orange? Is it orange? สีส้มใช่ไหม คุณชอบสีอะไร สีส้มใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ตอบว่า No, it isn't. No, it isn't. ไม่ใช่ ไม่ใช่สีส้มนะครับ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็เลยถามเจาะจงต่อนะครับ Is it purple? Is it purple? ใช่ก็ตอบว่า Yes, it is. Yes, it is นะครับนี่คือ คำถามนะครับสองแบบนะครับใน บทสนทนาตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับสรุปคำถามนะครับคำถามแบบ WH question นะครับ คำถามที่หนึ่งนะครับ What color is this? What color is this? นะครับถามสีที่อยู่ใกล้นะครับนี่คือสีอะไรนะครับ ต่อไป What color is that? What color is that? นะครับนั่น คือสีอะไรนะครับถามสีที่อยู่ไกลออกจากตัวเรานะครับ ต่างกันแค่ this กับ that นะครับ this กับ that นะครับเราเรียนมาแล้วนะครับสองคำนี้ ต่อไปเวลาตอบเนี่ยก็ it นะครับใช้ it นะครับตามด้วยสี it's red สีแดง it's blue นะครับสีน้ำเงินนะครับit ตามด้วยสีต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ WH question ต่อไปนะครับก็คือคำถาม What's your favorite color? What's your favorite color? คุณชอบสีอะไร นะครับเวลาตอบก็อาจจะใช้ it มันได้เหมือนกันนะครับ It's red. It's blue นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะตอบแบบเต็มประโยคว่า My favorite color is นี่ก็ได้นะครับ ต่อไปมาดู yes no question นะครับเป็นการถามแบบเจาะจงว่าสีนี้ใช่ไหมสีนั่นใช่ไหมสีนู่นใช่ไหม นะครับเราจะใช้ รูปแบบคำถามว่า is it นะครับ is it นะครับเวลาเราอ่านเร็วๆ is it red? Is it red? สีแดงใช่ไหม Is it blue? Is it blue? สีน้ำเงินใช่ไหม เวลาตอบก็ Yes, it is. Yes, it is. หรือถ้าไม่ใช่เราก็ตอบ No, it isn't. No, it isn't นะครับ นี่คือทบทวนนะครับรูปแบบคำถามที่อยู่ในบทสนทนาอีกรอบนะครับ ต่อไปนะครับมาดูหน้า 95 นะครับ 95 มาดูนะครับบนกระดานเนี่ยครูบอกว่าครูถามว่านะครับ What color is this? What color is this? นะครับ นี่คือสีอะไรนะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่า it's blue. It's blue นะครับสีน้ำเงินนะครับ ต่อไป What color is that? What color is that? แล้วนั่นน่ะสีอะไร นะครับ อีกคนหนึ่งก็ตอบว่า it's red. It's red นะครับสีแดงนะครับ ทีนี้นักเรียนก็ลองฝึกดูนะครับฝึกถามดูประมาณนี้นะครับ What color is it? นี่คือสีอะไรนี่เขาเล่นเกมกันอยู่นะครับสองคน นะครับ <coughs> What color is it? ให้ทายซิสีอะไรอยู่ในมือ เด็กผู้หญิงที่ปิดตาก็ทายดูนะครับทายโดยใช้คำถามแบบเจาะจงนะครับ Is it blue? สีน้ำเงินใช่ไหม ไม่ใช่ก็ No, it isn't. Is it green? No, it isn't. Is it red? No, yes, it is นะครับ ถ้าตอบถูกแล้วก็ yes, it is นะครับ ก็ใช้คำถามแบบเจาะจงนะครับเจาะจงแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีต่างๆนะครับจนกว่าจะตรงคำตอบนะครับตรงคำตอบที่เขาใบ้นะครับ โอเคนะครับลองฝึกกันดูนะครับ ใช้ โครงสร้างประโยคนะครับในการถามลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ See you again Unit 5 Lesson 3 นะครับสำหรับวันนี้ก็ goodbye.